สวัสดีค่ะทุกคน เกือบโดน เกือบโดน โดนเขาเรียกว่าอะไร หงส์ หยุมหัวแล้วตะกี้นี่ก็ <laughs> เขาก็โดดขึ้นมาฝั่งเลยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบห้องนะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ตี๋มายด์กับตี๋น้อยโนเวย์นะคะ วันนี้ก็นี่แหละค่ะ เห็นแดดมันออกวิ่งเลยค่ะทุกคน มาถ่ายหงส์นะคะ หงส์นี่กระโดดขึ้นมาหาตีมาเลยทุกคน ตีมา ตีไม้ก็ล้มลงนะคะ ทุกคนกลัวมันหยุมหัวอยู่ แต่เขาก็ไม่หยุมนะคะ ทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ เสียงนกนะคะ เห็นไหม สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน เขาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เขาไปก่อน ตีไม้น่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ตีไม้คงไปรบกวนนะคะ หงส์สองตัวนี้เพราะว่าจริงๆว่าจะถ่ายใกล้ๆทีนี้เขาคงไม่ให้ถ่ายเขาก็เลยกระโดดขึ้นมาฝั่งเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคน ยังไงถ้าภาพไม่ชัดหรือยังไงตี๋มายด์ก็ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยนะคะ มัน มันรู้สึกว่ายังไงมันเหมือนมี จิตสัมผัสแบบว่าเออลงไปนะเดี๋ยวมีหงส์มาอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่นะคะ สวยมากเข้าไปแล้วนะคะโอ้ต้องขอโทษนะที่ ที่ที่ไปถ่ายใกล้เห็นไหมเขามองมาอีกแล้ว <laughs> มันจะขึ้นมาหาหนูอีกแล้ว ขึ้นมาหยุมหัวหนูอีกวะเนี่ย อ่ะไม่ได้มาทำอะไรนะเรามาถ่ายคลิปนะจ้าหงไปเลยจ้าเขาก็โดดขึ้นมาฝั่งเลยนะทุกคน กระโดดขึ้นมาฝั่งนะคะ ทุกคนกระโดดขึ้นมาฝั่ง นะเขาไปแล้วนะคะ ทุกคน สวยมากเลยค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มันจะแดดช่วงประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบจะหกโมงแล้วเนาะ ตีไม้ก็เลยมาถ่าย วิวสวยๆบรรยากาศ ให้ทุกคนดูนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าภาพมันสั่นหรือภาพมันไม่ชัดนะคะ ทุกคน อ่า วันนี้โดน <laughs> เนี่ยเขามองเรามาอีกแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหมเขาจะขึ้นมาอีกแล้วทุกคน บอกเอ๊ะทำไมฉันทำเขาจะเขาจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องเดินตามเขาประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราไม่ได้มาอะไรนะ เรามาถ่ายคลิปนะหงนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนั้นไม่เท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะคะอารมณ์รุนแรงมากเลย ตีไม้ก็คิดว่ามันจะกระโดดหยุมหัวแล้วนะ ตีไม้ก็ล้มแล้วตะกี้นั่นน่ะ ว่าเป็นหยังพี่น้อง <laughs> สวยมากเลยนะคะ อ่ะ เจอกันนะหงนะ โอเคนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ กับ <sighs> กับคลิปที่ไม่ค่อยภาพชัดเท่าไหร่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะทุกคนถ้า ตี๋มายลงคลิปบ่อยหรือพูดจาไม่ดีหรือกินมุมมามไปนะคะ ตี๋มายก็ขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้ตี๋มายแล้วก็สนับสนุนแล้วก็เมตตาช่องตี๋มายด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะเรามาดู บรรยากาศสวยๆกันค่ะทุกคน ตี๋มายก็ เก็บบรรยากาศดีๆอ่ะถ่ายอันนี้คือ โอเคนะคะ โอ้ถ่ายระยะไกลไม่ได้นะทุกคน มันตั้งไว้แค่นี้แล้วนี่นะคะทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชื่นชอบกันแล้วก็ อ่าคอมเมนต์มานะคะว่ามีความรู้สึกยังไงกับคลิปนี้นะคะทุกคน ตี๋มายก็พูดไม่เก่งนะคะเพิ่งจะทำยูทูบเบอร์ได้ไม่นานนะคะทุกคนอาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้างก็ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยเด้อ ไปแล้วหงนะคะทุกคนโอ้ยหงหยุมหัวพี่น้อง <laughs> หน้าตรงตาลอีกแล้ว โอ้ย มาถ่ายคลิปสวยๆให้ขอสักแปดนาทีก็พอแล้วเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศแบบนี้หายากมากนะทุกคน นานๆจะมีแดดออกสักที วันนี้ตี๋มายก็ถ่าย เขาเรียกว่าอะไรคะ อ่า ถ่ายรูปดอกไม้ให้แล้วนะเดี๋ยวจะลง ในไลน์กลุ่มให้นะคะใครจะเอาไป หรืออะไรยังไงเอาไปได้นะคะทุกคนไม่ว่านะคะทุกคนเอาไปเลยค่ะนะคะ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคือคือบรรยากาศดีมาก ก็คือมานั่งให้แบบว่าให้ความร้อนนะคะ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยค่ะทุกคน สวยนะชอบนะคะทุกคนตี๋มายชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคน สบายใจดีค่ะนะคะมันมีเรื่องอะไรคิดเยอะแยะเลยนะคะไม่สามารถที่จะ พูดคุยเรื่องบางเรื่องไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะทุกคน อยากกลับบ้านมากๆเลยนะคะ อู้หอยจุ๊บเยอะเลยค่ะทุกคน หงเข้าไปตรงนู้นแล้วนะคะเสียงคลื่นเห็นไหม อืมเสียงคลื่นนะคะ นั่งฟังสบายสบายคลื่นนะคะทุกคน เสียงคลื่นได้ยินไหมคะ อืม อากาศดีนะคะ ตีไม้ก็เอาวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากทุกคนนะคะ มันก็ เขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติบำบัดจิตใจเรามันจะดีขึ้นเนาะทุกคนเนาะนี่แหละ นะคะ สวยงามมากเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนดูสิ ดูเมฆนะคะ ดูท้องฟ้า นะบรรยากาศดีๆนะคะ อืม สงบดีมากเลยทุกคน เขาเรียกว่าหมู่บ้านซอมบี้นะคะทุกคน <laughs> ยังไงก็ตีไม้ก็เป็นกำลังใจให้คนไทยทั่วโลกนะคะ ที่อยู่ต่างแดนหรือจะอยู่เมืองไทยก็ดีนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆ คนรอบข้างดีๆ แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ไหลให้ลื่นเหมือนน้ำนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าได้เจอความทุกข์เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตตลอดปีและตลอดไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ตีไม้ก็บายบายนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เนาะทุกคน บายบายค่ะ